ก็เมื่อกี้ได้เข้าไปในป่านะครับ แล้วก็รู้สึกสงบสุขใจนะครับที่ได้อยู่ในธรรมชาตินะครับ มันเป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับ ต่อจากนี้ก็จะกลับบ้านนะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะแว้นกลับบ้านเองนะครับผม โอเค ไปกันเลย ฝรั่งป๊อกป๊อก here we go พี่ครับรถเป็นอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะน้อง สตาร์ทไม่ติดเลยอะ
นี่ไง น้ำมังคุดเนี่ย ใช่แล้วแวนแวนนะครับ น้ำมันมังคุด ใช่แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ ทำไมผมถึงรักฟีโน่รู้ไหม ก็เพราะว่าฟีโน่ส่งมังคุดได้นะครับ